เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะโอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเปิดคลิปคุณคุณนะเปล่าเราเนี่ยอ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโลยีทุกคนเลยนะครับผมก็มีผมนะครับ Diw tv นะครับผม ทุกคนครับไม่ได้มาผิดช่องนะอันนี้ช่อง Diw tv นะทุกคนไม่ใช่พี่ Zeroz นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมโอเคทุกคนก็วันนี้นะครับผมโอ้โหแต่งตัวยังเลทท่อเลยนะวันนี้นะผมก็จะมาปลอมเป็นพี่ Zeroz นะครับผมแล้วก็จะไปสุ่มผลปีศาจเนี่ยนะครับมาแจกคนนะครับผมผู้เล่นใหม่ในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับผมทุกคนนะฮะเป็นไงโอ้โหแต่งตัวเป็นผู้หญิงซะด้วยพี่ Zeroz นะครับผมเลทท่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าดวงของพี่ Zeroz ในครั้งนี้นะครับผมดวงจะดีแค่ไหนนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปกันเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะฮะก็ต้องเริ่มสุ่มนะครับผมเวลาจะไปสุ่มนะครับผมก็ต้องอยู่แล้วครับประจำนะเปลี่ยนเป็นผลแสงก่อนละกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยก็ไม่ได้สุ่ม <laughs> โอเคครับเปลี่ยนเป็นผลแสงนะโอเคไปไปเลยนะผมทุกคนไปที่เกาะลิงนะฮะเฮ้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าโลกนี้นะทุกคนก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟนี้นะผู้เล่นใหม่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับโอเคมาถึงเปลี่ยนเซิร์ฟเลยยังไม่ทันสุ่มเลยทุกคนไป let's go เปลี่ยนเซิร์ฟครับผมโอเคครับมาทุกคนผมก็มาถึงอีกเซิร์ฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปวัดดวงพี่ Zeroz กันเลยดีกว่านะครับว่าพี่เขาเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่านะขอพี่ Zeroz นะครับส่งดวงให้ผมด้วยนะครับพี่ชายโอเคครับผมมาเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคทุกคนไป สาม สอง หนึ่ง let's go man ปึ๊บโอ้โหทุกคนบทสปริงโอ้โห ทำไมแบบทุกๆคลิปเนี่ยไอดิวมันต้องเกลือด้วยทุกคนผมไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันมันแบบมันเกลือไม่ไหวนะทุกคนโอ้โหผมแบบว่าตั้งแต่รอบนู้นแล้วนะครับผมก็เกลือนะครับมาสุ่มเนี่ยเป็นใครเนี่ยเปิดผลแรกต้องเกลือนะแม่งไม่เกลือคือไม่ได้อ่ะมันแบบยังไงถึงจะเป็นพี่ Zeroz ใช่ไหมแต่มันก็ยังมีปนความเป็นดิวอ่ะแม่งก็ยังเอาเกลือยัดลงมาอีกโอ้โหผมไม่เข้าใจเลยจริงๆผมต้องไปทำบุญวัดไหนวะถึงจะแบบดวงดีๆและสุ่มได้ผลดีๆกับเขาบ้างครับผมไม่อยากจะร้องไห้อะพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้โอเคครับทุกคนก็เนื่องจากรหัสนี้เนี่ยมันเกลือนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเอาอีกรหัสหนึ่งเนี่ยมาสุ่มนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอีกรหัสหนึ่งเนี่ยทุกคนผมจะเกลือหรือเปล่านะครับโอ้โหหมั่นไส้ต่อยลิงมั่ง นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกรหัสนะครับโอเคครับไปกันเลยอ่ะทุกคนครับผมก็เอาอีกรหัสนึงเนี่ยมาสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถามว่าผลนี้ดีไหมนะทุกคนผมขอตอบไปเลยว่าพอได้นะครับไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังพอแบบว่าใช้ฟาร์มได้นะเออใช้ฟาร์มจนวิวตันได้เลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดที่แบบว่าอู้วือหวาอลังการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นผลอะไรนะทุกคนโอเคเตรียมตัวนะสาม สอง หนึ่งนี่นะครับผมโอ้โหเป็นไงทุกคนครับผล flame นะครับผมหรือผลไฟนั่นเองนะฮะคือเนี่ยทุกคนครับมีผู้เล่นใหม่ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวพี่ซีรอยคนนี้เนี่ยจะเอาผลไปให้ละกันนะโอเคเขาอยู่ไหนนะอ๋อน่าอยู่นู่นกันหรือเปล่านะครับโอเคครับทุกคนเราไปกันเลยเอาผลไปให้เลยค่าหัวห้าสิบไม่ต้องถามนะครับว่าเขาอยู่เกาะไหนนะ <laughs> เกาะแรกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคครับอ่าเรามาเอ่อเขาอยู่ไหมนอนะครับหาก่อนนะครับหาตัวก่อน what เขาหายไปแล้วเอาคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเอ้ยแต่คนนี้ก็วิวเท่าไหร่อ๋อคนนี้นะครับเคนี่เราผลมาให้นายเอาไหมอ่าอุ้ยคนนี้สุ่มได้ผลสกายด้วยแสดงว่าเขาโชคดีจะจัดเลยเอานะครับโอเคเราทิ้งผลไฟให้เขานะครับเย้ยาฮู คนนี้ก็โชคดีเลยมาเจอเราก่อนนะครับผมเป็นไงไหนไหนใช้ skill โชว์ skill skill โชว์หน่อย skill นี่เป็นไงโอ้โหยังไม่ทันพิมพ์บอก skill โชว์เลยเขาโชว์ไปซะแล้วนะครับผมเออโคตรเหล่ท่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเนี่ยรับกดผลถาวร <laughs> มีการรับกดผลถาวรกันอย่างนี้ด้วยนะครับผมโคตรสุดเลยนะครับเป็นยังไงโอ้โหอย่างเท่เลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับผมเหลืออีกหนึ่งรหัสนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเกลือไม่เกลือนะไอดิวขอลุ้นหน่อยขอไม่เกลือเธอสาธุแบบผลมังกรมังกรออกสักทีก็ยังดีนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันนะครับว่าจะเกลือไม่เกลือนะโอเคครับทุกคนตัดภาพไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เอาอีกตัวเข้ามาสู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแม่งเป็นนานไอ้ตรงเนี้ยทุกคนครับไอ้ตรงที่ให้ยืนยันนะครับผมไอ้ลูกเต่าบ้างเป็นเลขบ้างเป็นรังผึ้งบ้างโอ้ปวดหัวว่าไม่ไหวว่าโอ้ทุกคนก็เกือบห้านาทีแล้วผมจะทำได้ <laughs> เออกว่าจะทำได้นะครับโอเคแต่ตอนนี้ก็ได้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลกันเลยนะครับว่าเป็นผลอะไรทุกคนเตรียมตัวนะสาม สอง หนึ่งนี่นะทุกคนโอ้โหเป็นผลบาเรียนะครับนี่ผลบาเรียนะฮะทุกคนเป็นไงโอเคก็ผลนี้มันก็ดีนะแต่ก็ไม่ไม่ดีนั่นแหละครับปนๆกันไปฮะเออเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแจกผู้เล่นใหม่กันนะครับเดี๋ยวเราต้องหาตัวผู้เล่นใหม่ก่อนนะพูดถึง โอเคเราก็ต้องไปเกาะบาร์กี้ถูกไหมโอเคงั้นเราก็ต้องไปเกาะบาร์กี้ครับทุกคนเพื่อไปหาผู้เล่นคนนั้นนะครับเออคนเนี้ยนะครับค่าหัวหมื่นเจ็ดก็น่าอยู่เกาะบาร์กี้ใช่ไหมไม่น่าไปเกาะอื่นหรอกนะครับประมาณหมื่นเจ็ดเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเจอสองคนเลยครับผมทุกคนโอเคผมจะให้คนที่เวลน้อยกว่านะฮะโอเคผลบาเรียมาแล้วจ้ามาเสิร์ฟแล้วครับกินไหม นายผลบาเรียนายฮัลโหลโอเคเราให้เอาไปเลยผลบาเรีย เอาไปเลยเนี่ยเราให้นายเราให้โอเคไหมผลบาเรียโอเคไหมเอาเปล่าเนี่ยเราให้นายเอาไปเลยนี่โอเคครับผมสวยผมให้เขาไปแล้วนะครับผมโอเค หลายๆคนเนี่ยก็อยากเห็นพี่ซีล้อเนี่ยไปเดือดใช่ไหมโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าพี่ซีล้อหรือใครหลายๆคนมาอยู่ในช่อง Diw tv แล้วไม่บวก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันโลกใหม่ทุกคนครับไป let's go เจอกันโลกใหม่เดี๋ยวได้นัวเดี๋ยวได้รู้จักผมเป็นใครนะครับเออไปทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโลกใหม่สักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนไปกันเลยโอเคครับทุกคนผมก็มาถึงโลกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคโอ้โหมีค่าหัว เก้า เอ็ม อ่ะชื่อ Pirate King เอ้ยจะ Pirate King ตามชื่อเปล่าอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องรีบไป save ก่อนนะครับทุกคนเราก็มา save ที่คาเฟ่จุดเดิมนะครับโอเคไปต้องรีบเข้าคาเฟ่นะไม่งั้นเนี่ยโดนนัวแน่ๆนะครับผมโอเคมาเอ้ยเข้าทันเว้ย save จุดเกิดไปเลยทุกคนครับโอเคทุกคนมาใครอยากจะงัดจะนัวไอดิวได้หมดทุกตัวบอกเลย เดี๋ยวผมดูกันว่าค่าหัวคนนั้นเขาอยู่ไหนนะครับผมค่าหัวเก้าล้านคนนี้หรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยใช่ไม่ใช่ดิไม่ใช่นะครับเขาอยู่ไหนวะทุกคนก็อยากนัวเลยนะฮะโอเคทุกคนเราออกไปนะครับผมหวังว่าจะมีคนออกมาตามล่าเรานะเราเล้าเขาก่อนนะผมเล้าก่อนอยาก พี วี พี นะผมเอออยาก พี วี พี นี่อยาก พี วี พี มาดีมาดีมาหน่อยดิขอแบบหนักๆเน้นๆนะนี่เราเข้ามากลางดงเลยนะครับผมแล้วบอกอยาก พี วี พี นะเราท้าเขาหนึ่งหนึ่งนะครับท้าคนนี้ก่อนหนึ่งหนึ่งโอเคไหมนายเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาป้าเอาป้าก็อยากหนึ่งหนึ่งอะครับไอดิวแบบเรื่องมันร้อนอย่าหามพี่ไอ้น้องอะ คนนี้ค่าหัว สองจุดห้า นะครับโอเคเอาไหมนาย ไอดิวเรื่องมันร้อนเฮ้ยมีคนถามอยู่ไหนครับเออผมอยู่อ่ะอยู่คาเฟ่ครับเอออยู่คาเฟ่ครับผมเอออยู่คาเฟ่มาดิ เก้า เอ็ม ก็ได้ใครก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหนึ่งหนึ่งกับคนนี้ก่อนนะอ่านะครับผมโอเคมาเราหนึ่งหนึ่งกันอย่างแฟร์ๆนะครับผมมา เอายังเดี๋ยวผมนับนะ เอ้ย สามสองหนึ่งโอเคไป let's go man มาดิมาสิครับอือเราต้องแบบเล่นเปิดปิดฮาคีนะ โอเคไม่โดนครับผมหนึ่งช็อตแล้ว โอ้ยโอ้โหโดนดูดไม่โดนโอ้โหดิวอย่างว่าวโอ้ยทำไมดิว skill ว่าวจังมานี่ไปไม่โดนว่ะโอเคทุกคนเราต้องเซิงตึงก่อนเซิงตึงก่อนเซิงตึงก่อนนะครับเราต้องเซิงตึงก่อนโอเคพรึบหลบครับผมมายังไง step เอ้ยนั่นจะมาร้านเราหรือเปล่าโอเคดูดไม่โดนผมจังหวะนี้โอ้เขาผลสั้นนะอุ้ยแรงแรงอีกแรงอีกโอ้ my god โอ้ไม่โดนเดี๋ยวทุกคนตรงนี้กำลังแบบเชิงตึงนับเชิงตึงกันนะโอเคนะครับมาเราก็ต้องแบบว่าดูดเขาให้โดนนะทุกคนถึงจะ combo ได้นะฮะไม่งั้นเนี่ยไม่ได้เลยโอ้โหหลบครับผมจังหวะนี้ดูดตัวไหมไม่โดนครับผมโดนมาโดนปั๊บโอเคยังไง โอ้โหไม่ทันนะผมเบ้งโอเคเจ็บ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 ตามครับผมตามนะอุ้ยสั่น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 นะเข้าไปไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเข้าปึ๊บเออดูดไม่โดนครับผมจังหวะนี้ <coughs> โอ้ยเสียงหายดูดโอ้โหไม่โดนว่ะจังหวะนี้ทุกคนมันยากมากที่จะโดนโอ้โห ไอดิวเป็นไง skill แม่นไหมล่ะปาดักหน้าปึ๊บไม่โดนดูดด้วยจังหวะนี้ยังไง เอาดิมาสิครับคุณคุณโอ้โหเขา skill นะกิวว่าวโอเคจังหวะนี้เราโดนปึ๊บโอ้โหแตกครับผมหนึ่ง kill ไปแล้วนะฮะโอเคมาหนึ่งคนแล้วไออันไหนค่าหัว เก้า เอ็ม อยู่ไหนไอ้ดูอยากเจอค่าหัว เก้า เอ็ม จัดๆเลยไม่ไหวเลยนี่เราเล้าไปเลยนะครับอย่างหนึ่งหนึ่งเก้า เอ็ม งับ <laughs> โอ้คนเล้าอย่างหนึ่งหนึ่งเก้า เอ็ม งับโอ้ เก้า เอ็ม อุ้ยทุกคนเขานัวว่ะเออเขานัวกันผมไม่อยากจะยุ่งอะครับมันจะดูไม่แฟร์เลยโอเคครับผมถอยก่อนนะครับถอยมาก่อนคนนี้ใครคนนี้ใครโอ้ไม่ใช่อ่ะ เก้า เอ็ม อยู่ไหนอ่ะโอ้ยังหนึ่งกับ เก้า เอ็ม อะครับค่าหัวมันแบบว่าเห็นค่าหัวแล้วมันแบบกลิ่นค่าหัวมันหอมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกโอเคครับได้ เก้า เอ็ม นะผมรออยู่นี้นะเออ เก้า เอ็ม ขอหนักๆนะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรารอเขาสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะมาไหมถ้าไม่มาผมจะนัวพวกนั้นเลยโอเครอสักครู่หนึ่งนะครับผม
Two thousand years later.
โอเคทุกคนครับตอนนี้ เก้า เอ็ม นะครับก็ได้มาแล้วนะเดี๋ยวเรานะให้ไปอ่าอยากไปเจอที่คอลอสเซียมอ่ะตรงนี้ไม่มีคนหนึ่งหนึ่งอ่ะนะครับนี่เราไอ้นี่เขานะครับผมไปที่ พี วี พี ก็ได้นะครับผมเออไปเราชวนเขาไปที่ พี วี พี นะผมโอเคทุกคน let's go อ่าตอนนี้ เก้า เอ็ม นะทุกคนโพด้วยนะครับโอ้โหผมไม่รู้นะผมจะชนะหรือเปล่านะไม่ค่อยมั่นใจกับแบบว่าโพสักเท่าไหร่นะโอเคนายมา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 ขอตึงๆนะเออขอตึงๆนะครับไม่ตึงนี่แบบโอ้โหดิวมันมันไม่ไหวนะต้องตึงนะครับ เก้า เอ็ม โอเคครับผมจะนับนะอะไรผมเล่นในมือถืออ่อนๆให้บ้างนะมามามาโอเคทุกคนสาม สองหนึ่งโอเคไป let's go man เล่นในมือถืออ่ะโอ้โหมือถือผมก็เอาครับผม เก้า เอ็ม อ่ะผมบอกเลยผมก็เอาผมก็เอาครับในมือถืออ่ะ เก้า เอ็ม โอ้ยแข็ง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 โอ้ my god เอ้า แข็งโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮะ ฮะ โอ้ทุกคนผมโคตรพลาดเลยโอ้โคตรพลาดเลยโอ้ยเกินไป <laughs> นี่สินะทุกคนครับพลัง เก้า เอ็ม นะครับโอเครอบแรกนะครับไม่เป็นไรไอดิวถือว่าพลาดแล้วกันนะครับโอ้โหเขาโหดจริงทุกคน combo คือโคตรสุดอะผมนี่ยอมจริงๆนะครับโอ้โหคนนี้นะเออเดี๋ยวขอเปิดอะไรเรียบร้อยก่อนนะนายนะครับผมโอเค win แรกนะผมเราเสียให้เขานะครับผมโอเคนับใหม่ โอเคสามสองหนึ่งไปเพื่อนโอ้ไม่ขำแล้วเนี่ยไม่ไหวเลยทุกคนโอเคเราต้องพี่ซีรอสสักหน่อยแล้วโอเคเราต้องพึ่งพี่ซีรอสนะครับ พี่ซีรอสจับลูกมาแล้วจะโอ้โหเกือบนะครับผมดีไม่โดนนะถ้าโดนช็อตเมื่อกี้โอ้โหดูดิเขาคือเขา combo แบบกะช็อตเดียวคือเอาผมร่วงอะ่ะแล้วในโทรศัพท์ได้ไงเนี่ยทุกคนดูไว้นะใครที่แบบหนึ่งหนึ่งกับผมแล้วแบบอ้างว่าโทรศัพท์แพ้นะดูไว้นะครับอืมชนะได้เหมือนกันนะครับไม่มันไม่ใช่ข้ออ้างนะโอ้โหแข็งไปหนึ่งทีแข็งไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ โอเค let's go man อุ้ยจุ๊บจุ๊บขึ้นก่อนนั่นแน่นั่นแน่เล่นมุมสูงเข้าไว้โดนดูนะนาย โดนดูนะนายจะอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนฟึบโอ้โหเกือบแล้วครับคือผมกลัว skill แช่มาแล้ววะ <laughs> กลัว skill ตุ้งแช่มาแล้วอะโอเคครับผมป้าบโอเคโดนสวย เปิ๊บไม่โดนครับผมจังหวะนี้โอเค โอ้ยผมโดนโพดูดโอเคครับผมโดนโพดูดยังได้อยู่ยังได้อยู่ รอ skill รีสักครู่หนึ่งโอเครอ skill รีก่อนนะครับอ่าแล้วเราค่อยใส่ต่อนะโอเคพอรีแล้วพอรีแล้ว พอเริ่มรีแล้วโอเคพอเริ่มรีก็ดูดโอเคโอ้ยเกือบโดนครับผมเบ้งโอเคสวยครับเจ็บเจ็บเจ็บถอยกันมาก่อนนะครับถอยกันมาก่อนโอเค skill F เราอยู่ปึ๊บดูดโอเคครับจังหวะนี้ยังไงไม่โดนโอ้โหทุกคนปุ่มผมไปโดน shift lock oh my god โอเคแตกแตกไหมไม่แตกครับผม เบ้งโอ้โหทุกคนไม่โดนว่ะจังหวะนี้ยังไงโอ้เขาเขาขึ้นไปด้านบนครับเราตามครับผมตามนะฮะ โอเคตามครับยังไงอะลงพื้นป่ะลงพื้นนี่เราฟึบฟึบเลยนะลงพื้นปึ๊บโอ้สวยครับผม โอเคแตกไหมไม่แตกเฮ้ยโอเคครับผม burn ไฟแตกนะครับผมโอ้ยราวที่สองนะครับถ้าเราเล่นระวังน้ำแข็งเนี่ยทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าเล่นเจอกับน้ำแข็งเนี่ยควรที่จะเล่นมุมสูงนะครับถ้าไปเล่นล่างเนี่ยเราแพ้ครับผมเสียเปรียบชัวร์ๆพอนะโอ้อีกอีกตาได้ป่ะเออขออีกตา อีกตาได้ไหมอ๋อเราเกิดไกลอ๋อเกิดไกลโอเกิดไกลโอเคครับทุกคนเขาเกิดไกลไม่เป็นไรนะครับผมอุ้ยแต่ก็ตึงมากนะครับทุกคน เก้า เอ็ม นะมันมันนะคนนี้นะครับคือแบบว่านี่แหละสังคมในเกมดีๆคืออย่างนี้นะครับผมไม่ได้เล่นแล้วบูลลี่กันมาฆ่าเสร็จแล้วพิมพ์ easy อะไรเงี้ยเขาแบบอืมเขายังแบบคือเขาคุยดีทุกคนครับเขาแบบขำแบบสนุกสนุกทุกคนบางทีดูเนี่ยนะไม่ใช่แบบเขาชนะแล้วขำแล้วเราไปด่าเขานะนี่เขาตลกแบบเออคุยตลกตลกนะครับอะไรอย่างงี้นะก็คนนี้คุยดีนะครับผมใครเจอเขาก็เล่นกับเขาได้นะทุกคนคนนี้ใจดีมากนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมโอ้โหปอพี่ซีรอสนะครับก็ถือว่าหนึ่งหนึ่งกับ เก้า เอ็ม ก็เสมอละกันนะครับผมรอบแรกก็โดนเขาไป one shot one kill เลยนะแต่ก็พอมารอบสองครับผมก็ผมก็เป็นฝ่ายชนะนะครับผมก็อย่างที่เขาบอกเขาก็เล่นโทรศัพท์ด้วยอาจจะไม่ถนัดหรือ lag อะไรงี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม